ครบปีพอดีเลย
โอ้ยปีใหม่ครบค่ะวันที่สิบมกรา
ครบยัง สิบมกปีเมื่อปีที่แล้วเหรอ
ปีที่แล้วสิบมกราจ้าโอ้ย
อันนี้มาก่อนอันนี้มาก่อน อันนี้ไส้แตกเหรอปะเปียะไส้แตกเหรอ
อืม ไส้แตกอันนี้รับเข้ามาค่ะ ไม่ได้ทำเอง
อ๋อ มารับมาไม่กินดีกว่าพี่บอยมันกินเมี่ยงใช่ไหมวันนั้นน่ะ
เมี่ยงเมี่ยงทำ
ที่หัวโล้นน่ะนะ
วันนั้น ใช่วันนั้นกินเมี่ยง
ดีใจจังเลยโอ้ย
ดีใจจังเล
แม่ดูสิเขายังแบบว่า
ย น่ารัก
นี่หน้านี่
ในสองปีซ้อนนี่หนูขับรถเลยไปแล้วนะ
จ้า
ไปยูเทิร์นมา
เลยไปแล้วไปยูเทิร์นกลับมาแล้วเห็นไอ้ปากหม้อนี่หว่า
เอ้
เราไม่คิดว่าจะจะจะผ่านตรงนี้นะคุณมา
ย
เดี๋ยวซื้อไปฝากใครก็ไม่รู้ อ่ะ
อืม
สองชุด
จ้า
อันนี้ซื้อนะ
ซื้อ
ปากหม้ออะไรยี่ห้าบาทคืออะไร
อ๋อกล่องละกล่องละจ้าอันนี้เอาเอากี่กล่องคะ
อ๋อกล่องละโอเค นี่แหละ
เอาสี่กล่อง
เอออุดหนุนไง
อุดหนุน
จะได้หมดไง
อืมอันนี้ก็อุดหนุนคืน
นะ
อืมดีใจอ่ะไม่คิดไม่ฝันว่าจะแวะเวียนมาหาอีก
แวะสิ ต้องแวะคิดถึง
อื มน่ารักที่สุดเลย
อีบอยมันกินจน เกือบตาย เอานี้ชุดหนึ่งสิที่รัก
จ้า
เพื่อความคิดถึงอีบอย
จ้า
เอาไปกินโชว์เหรอแม่
กินโชยอีบอย
ไม่ไม่มาเหรอคะวันเนี้ย
วันนี้บอยตายแล้ว
อืม
ยังอยู่แม่
ยังอยู่เหรอ
วันเที่ยวไหนคะขึ้นเขาเปล่ะคะ
ขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ
อืม
มีผักอะไรไหมอ่ะ
มีจ้ามีเหมือนเดิมค่
เออ
นี่คุณแม่ดูผักเขาเหมือนเดิมเลย
ะ เหมือนเดิมค่ะ
ผักเขาสวยเหมือนเดิมเลย
จ้า
อุ้ยแม่คุณเอ้ยเอ็นดูน่ารัก
อ่าชอบ ชอบเยอะได้แถมได
เออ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 ้เออ
เนี่ยผักบ้านเรา
แล้ววันนี้มีไม่มีใครมาเหมาเหรอวันเนี้ย
คิดว่า
ยังจ้า
คิดว่าจะอดกินเพราะว่าบ่ายสองกว่าแล้ว
ใช่คิดว่าไม่มีใครมาแล้วนะเนี่ยเอ้ย
ทั้งหมดนี้คิดแค่หนึ่งร้อยนะคะ
แล้วได้กำไรไหม
ได้
โอเคได้นะ
ได้ยิ่งกว่ากำไรอีก
อย่าให้ขาดทุนนะ
อยู่นี่
อ้าว
อยู่ช่องนี้
แทงผิดแทงถูกอยู่เนี่ยทำไมเยอะอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีใจไงคะ
เยอะไปไหมตัวเอง
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่เยอะไป พอดีแล้วค่ะ
นี่อะไรบ้าง อันนี้หนึ่งชุดสองชุด
นั่นแหละค่ะทั้งหมด
ไหนอะเมี่ยงอะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยเมี่ยงกำลังจะจัดให้ค่ะ
แล้วเมี่ยงด้วยล่ะเท่าไหร่
นั่นแหละค่ะทั้งหมดนั่นแหละค่ะหนึ่งร้อย
ทำไมทำไมถูกจัง ทำไมถูกจังเลย
นี่ส่งเรียกเอ่อขายปักหม้อนี่ส่งลูกเรียนจนจบเลยเหรอ
จบแล้วจ้ะจบแม่โจ
เก่งม้าก จบแม่โจ้ด้วยคุณขาสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า
โอ้ยเนี่ย พี่ไฮมาแวะมาหาเราอีกแล้ว
วันนี้ถ่ายรูปด้วยเปล่า
ถ่าย
ถ่ายครับถ่าย
อย่าถ่าย
อ่า
อยากถ่าย
อุ้ยตายหมวกใบเดิมว่ะ
จริงเหรอแม่
หมวกใบเดิม
บอกไปเด้อ
ยืนยันยืนยัน
ปีนึงแล้วนะเนี่ย
หมวกใบเดิมปิงแล้วปิงแล้ว
จะครบปีแล้ว
สิบมกราจำได้
เอ
เขาจำได้เลยนะ
เลย
อ
สิบมกราปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้ว
เมื่อต้นปี ปีหกสามนี่แหละค่ะ
หกสาม พฤศจิกา
ปีนี้ปีนี้ ปีนี้ก็ปลายปีนะ
จ้าปลายปีนี่หนึ่งร้อยค่ะ ทั้งหมดทั้งพวง
ทั้งหมดหนึ่งร้อยเอาเฮงเฮงรวยรวยๆ
จ้าขอบพระคุณค่ะ
อ่ะแถมให้ยี่สิบแถมให้ยี่สิบ
อุ้ยมันจะแถมอีก
เออ แถมยี่สิบอยากแถมอยากแถม
ถ้างั้นแถมทองม้วนไปอีก อันนี้ก็ลูกทำ
โอ้
แถมไปอีก
แถมอะไรเยอะแยะ
ก็แม่ค้าดีใจค่ะ
มามา มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน มอบของมอบของ
โอเค
เฮ้ย พี่ไฮมาเที่ยวร้านเราอีกแล้วลูกชาย
คุณแม่ คือเยอะมาก
เยอะมากมากันสามคน แต่กินยี่สิบมาคุณแม่มาคุณแม่มามามอบ
โอ้ ย
อืม
ของ มา
มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้
สองปีซ้อนนะสองปีซ้อนนะ มอบของให้หนู
อ๋อต้องมอบด้วยเลยค่ะ
นี่